สวัสดีครับของช่างไหนคันนี้บ่สีเขียวบ่ นี่ฮะ ช่างกำลังไอ้บัตรกีสายไฟฮะ กามปูครับหนีบแล้วก็ต้องบัตรกีให้แน่นนะ ดู ดึงพันบัตรกีด้วยเช็คไปเลยครับนี่ เครื่องเช็คสายครับ นี่นะ สายอะไรแต่สายอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ก็อันนี้ฮะ เดินคันนี้เลยครับ ก็ ช่างเพิ่งทำสีเสร็จเมื่อกี้ เพิ่งแกะเทปกาวออกเสร็จเมื่อกี้เลยครับ ยังไม่ได้พ่นแลกเกอร์เลย ดู โอ้ ออกกล้องไปสีมันจะสดมากเลยครับเนี่ย สีสดๆเลยสวยงามเลย ดู สวยสวยสวย มึงสองคนทำอะไร พวกมึงสองคนทำอะไร
ไปแค่นั้น
ไอ้แจม นี่ฮะแจม
เดี๋ยวตำรวจตามหา
ไม่ค่อย
แต่ตำรวจนี่ตามหาเลยถ่ายรูป
อันนี้ไม่ค่อยกล้าออกกล้องเท่าไหร่ ออกข้างหลังมันไป ขี้เกียจเซ็นเซอร์หน้ามัน มีลูกปืนเบ๊ะเนี่ยแจม
เดี๋ยวดิเวลานี้
นี่ครับ
โอ้ไม่ได้ตาม
ก็พันเสร็จหมดแล้วครับเหลือแค่บัตรกีก้ามปู แล้วก็เดินเลย นี่ ช่างไฟนี่พร้อมเดินสายไฟทุกเวลา โอ้หกล้อดำนี่ก็ได้กระบะแล้ว ได้กระบะแล้ว อันนี้ก็จะวางไอ้ ดำแล้วเนี่ย ดำมั่วเลย เอา กระบอกยังไม่มา โอ้นี่มียันอันนี้ให้ด้วยครับ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ที่เฮาเถอะเว้ย หัวแหนบ หูแหนบหูแหนบนี่ ยันเนี่ยให้มันแข็งแรง นี่เหล็กเป็นเหล็กรางน้ำ6 มิลนะ ก็น่าจะ6 มิลนั่นแหละเนี่ย เราวัดให้ดูเลย 6 มิลครับ6 มิลเป๊ะเลย โอ้โหเครื่องรถนี่ทำไมดูเหมือนเล็กเนาะ ดูเล็กนิดเดียวเครื่อง อีซูซุ โล่งๆเลยโล่งๆ อ้าวเสร็จแล้ว ผมเดิน สาย อ้าวยังไม่เดินเหรอ ยังไม่เดินเหรอ
อะไรนะ
ยังไม่เดินเลยเหรอ
เลยพ่นเลกเกอร์เลย
อ๋อ ต้องพ่นเลกเกอร์ก่อน เดี๋ยวพ่นในนี้แหละช่างกำลังเดินวนอยู่
มืออื่นอีก มืออื่นหมดละ
อ๋อมืออื่น อันนี้มันยกห้าเลยไงช่างกำลังวนอยู่มวยยกห้า
ยับยับว่ะ
ยังไม่พ่นเลกเกอร์แดดออกก่อน นี่ตอนนี้ก็โปอยู่ครับโปอยู่ ดูเช็คอีกรอบว่าเผื่อมีกระดาษเหลือ เผื่อมีกระดาษเหลือแกะออกให้หมดจะได้พ่นเลกเกอร์ หมดแล้ว สวยงามเลย เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นสีดำอ่ะเนี่ย ช่วงล่างอ่ะตรงนี้สีดำ หน่วยพวกนี้เล่นขี้ เล่นขี้
โอ้ขึ้นไหม
อาแจม บักแจม
โบเลย
โอ้ช่างชาญกำลังไล่เชื่อมอะ ช่างชาญบรรลัยยนต์ อันนี้ก็กีบหรือเอาแปะนะ <laughs> วิเตะแง เนี่ย เชื่อมข้างในข้างนอกให้หมดเลย เมมโอ้โหบีดู
ติดนะกิโลจานกิโลกัน มัดตา มาเนี่ย
หมดลวด จิเรีย หมดลวดแล้ว หมดลวด ใช้ลวดได้2ขนาดนะ 0.8 กับ 0.9
10 ถึง 1ถึง1
10
1.0
โอ้3ขนาด
มาเตะเลย
หมอนุ่นลุยรถนี่ท่าน นี่รถลุยรถขาต่ำท่าน
รถของรถมา
นี่รถเครื่องนี่เชื่อมท่านงาน
ไอ้นี่มันเกะกะกันกินนะ อย่างนี้นะที่กูที่กูทำเอา มือมอไซค์
โอ้ในช่างพันคันนี้เสร็จก็ไปวัดคันนู้นเลยเนี่ย วัดแล้วก็มาพันไว้แบบนี้เหมือนเดิมนี่สายเนี่ย ช่างกำลังเดิน หา อุปกรณ์ผสมแลกเกอร์อยู่ครับ ก็เดี๋ยวจะได้พ่นแลกเกอร์คันนี้แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาชมประมาณนี้ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ